ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปสุ่มนี่เลย คู่เซียนวานรและพี่หมี จะบอกว่าชุดเขาเท่อยู่นะ ดูดิ ทรงผมโคตรตึงเลย เห็นแล้วนึกถึงพระเอกในหนังจีนเลยอะและสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะสามารถสะสมโทเค็นมาแลกได้ด้วย แล้วทุกคนดูแต่ละชุดดิ พี่หมีโคตรดุดัน แล้วดูหูยชุดนี้มีวานรบนแขนด้วยใบโคตรชอบเลย ส่วนเพชรเริ่มต้นของเราวันนี้ก็อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ไปดูสิว่าจะเกลือไหม <laughs> เปิดมาก็เกลือเลย <laughs> มี สองร้อย โทเค็นมาไว้ทำไมถ้าจะไม่ให้เลยอะเนี่ยตาม step อีใบสายเกลือเหมือนเดิม ไม่มีสักครั้งเลยที่ใบจะโชคดีอะทุกคน พวกแกดูดีออกแต่หนึ่งสองสามโทเค็นอืมแล้วใดๆคือใบก็จะเอาทั้งสองชุดเลยอะหมดเยอะแน่เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ ช่วยออกให้ลูกด้วยนะ <laughs> เกลือจัดเลยอะแล้วตอนนี้เราก็ได้โทเค็นครบแล้วนะคะ ไปแลกชุดกัน นี่เลยชุดแรกชุดเซียนวานรโคตรเท่เลยอะอุ๊ยแล้วก็ชุดพี่หมีอีกหนึ่งชุด <laughs> จัดไปสิคะ นอกจากนี้นะคะ พี่ใบก็ยังจัดอันนี้ไปด้วย กล่องสิ้นใจ โดยรวมแล้วกิจกรรมนี้พี่ใบหมดไปทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะ อืมแอบเกลือ แล้วน้องๆล่ะคะหมดกันเท่าไหร่ เม้นบอกพี่ใบหน่อย